สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับงานสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นในตอนที่ 7 กันนะครับ กับงานติดตั้งวงกบประตู ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณช่างใหญ่ของเราคือช่างเอกนะครับ ที่ได้นำข้อมูลเทคนิคดีๆ มาบอกต่อกับพี่น้องนะครับ ที่อยากจะติดตั้งวงกบประตู สามารถที่จะนำเทคนิคตัวนี้ไปทำการพัฒนาฝีมือต่อยอดได้นะครับ กับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเราก็ทำการประกอบวงกบประตูก่อนเลยนะครับ การประกอบเขาก็จะมีอยู่ 3 ส่วนด้านข้าง 2 ด้านบน 1 นะครับเราก็ประกอบเข้าไปเป็นลักษณะของมุมฉาก แล้วก็ทำการตอกตะปูยึดเอาไว้เลยนะครับ การที่จะตอกตะปูเราก็จะต้องทำการลบคมที่ปลายตะปูก่อน ถ้าเราไม่ลบคม คมของตะปูก็อาจจะทำการฉีกเนื้อไม้แตกขาดออกมาได้นะครับ จะต้องทำการลบคมก่อนถึงจะตอกตะปูยึดเข้าไป ส่วนด้านกลางตัวนี้ก็จะใช้ไม้ค้ำยึดเอาไว้ให้เขาอยู่ในลักษณะของมุมฉากกับด้านล่างสุดนะครับ ส่วนด้านข้างของวงกบตัวนี้เราก็จะทำการตอกตะปูคัดเอาไว้ก่อนนะครับ เป็นลักษณะของสลับกัน ก่อนที่เราจะนำไปทำการติดตั้ง ส่วนการติดตั้งเราก็จะทำการเทคอนกรีตเสริมเหล็ก ตะปูตัวนี้ก็จะช่วยยึดกับคอนกรีตได้ดี แล้วก็จะทำให้วงกบเกิดการแข็งแรงนะครับ สำหรับการตอกตะปูตัวนี้เราก็จะตอกทั้ง 3 ด้านด้วยกัน คือด้านข้าง 2 บน 1 การติดตั้งวงกบประตูก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน คือแบบ 3 ขากับ 4 ขา แบบ 3 ขาก็จะมีด้านข้างอยู่ 2 คือบน 1 นะครับ คือแบบที่เรากำลังจะทำการติดอยู่ในวันนี้ ส่วนแบบ 4 ขาก็จะมีด้านข้าง 2 บน 1 แล้วก็ล่าง 1 นะครับ ตัวนั้นถ้าติดตั้งก็จะติดตั้งพร้อมกับการเทพื้นด้วยนะครับ ครับเมื่อเราทำการประกอบวงกบเสร็จทีนี้ก็จะนำวงกบมาทำการติดตั้งนะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเราก็จะทำการฝากเหล็กเพื่อที่จะเทคอนกรีตนะครับ การฝากเหล็กตัวนี้ระหว่างเสากับผนังที่ก่อด้วยอิฐมวลเบาจะต้องได้ฉากกันนะครับ การฝากเหล็กเข้าที่ผนังมวลเบาเราก็จะตอกเหล็กขนาด2หุน นะครับ แล้วก็ทำการมัดเหล็กพร้อมที่จะทำการเท ส่วนด้านเสาก็ทำการฝากเหล็กเข้าที่ต้นเสานะครับ โดย ช่างอาร์มของเรานะครับ แล้วก็ทำการมัดเหล็กเสริมเข้าไปเพื่อที่จะทำการเท การเทออกมาที่เสาเราก็จะเทออกมาที่วงกบประมาณ 10 เซน หรือว่าที่ผนังก็อาจจะยื่นออกมาอยู่ที่ประมาณ 10-15 เซนก็ได้นะครับ ส่วนสำหรับวิธีการติดตั้งวงกบนะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้ 2 แบบ แบบที่ 1 เราก็จะทำการเช็คระยะให้ได้ดิ่งให้ได้ฉาก แล้วนำวงกบขึ้นมาทำการติดตั้ง แล้วก็ใช้เหล็กหรือว่าใช้ไม้ค้ำก็ได้ แต่แบบที่ 2 เราก็จะนำวงกบขึ้นมาทำการติดตั้ง แล้วถึงมาทำการเช็คระยะให้ได้ดิ่งก็ได้นะครับ ครับเมื่อเราทำการมัดเหล็กเสร็จทีนี้เราก็นำวงกบขึ้นมาทำการติดตั้งเลยนะครับ การติดตั้งเราก็จะทำการ ตีไม้ค้ำเอาไว้ก่อนนะครับ ทั้งสองด้านแต่อย่าเพิ่งล็อกขาจนกว่าเราจะหาระยะดิ่งให้ได้เสียก่อน ตัวนี้ก็ค้ำที่ขาวงกบขาที่1แล้วก็ค้ำที่ขาที่2ส่วนด้านล่างอย่าเพิ่งล็อกนะครับ จนกว่าเราจะหาระยะดิ่งให้ได้เสียก่อน การหาระยะ คือการหาระยะดิ่งนะครับ ด้านล่างกับด้านบนจะต้องเท่ากัน แล้วก็อีกอย่างเชือกจะต้องอยู่แนวระดับของวงกบ ครับถ้าหากเราทิ้งดิ่งแล้วยังเกิดหาระยะไม่ได้เราก็สามารถที่จะปรับแต่งที่วงกบโดยการใช้ค้อนเคาะ จนกว่าเขาจะได้แนวระดับระหว่างบนกับล่างจะต้องเท่ากันนะครับ หรืออาจจะทำการล็อกขาด้านหนึ่งเอาไว้ก่อนแล้วถึงจะทำการมาเช็คดิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ลองเช็คดิ่งระหว่างด้านล่าง เมื่อทำการเช็คได้ระดับทั้งบนและล่างทีนี้ทำการล็อกขาเลยนะครับ การล็อกขาแล้วก็ไม้ค้ำด้านบนตัวนี้เราก็จะทำการล็อกขาด้วยเหมือนกัน ส่วนด้านบนของวงกบตัวนี้เราก็จะใช้ระดับน้ำในการวัดระดับจะต้องเท่ากันนะครับ ถ้าเกิดเอียงด้านใดด้านหนึ่ง เวลาติดบานประตูก็จะติดยากนะครับ เวลาติดบานประตูออกมาแล้วงานก็อาจจะไม่สวยก็ได้นะครับครับทีนี้เรามาดูเชือกที่หาแนวระยะดิ่งนะครับ ด้านบนกับด้านล่างจะต้องเท่ากัน และก็อีกอย่างเชือกนะครับ จะต้องอยู่แนวระดับวงกบเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ เมื่อเราทำการหาขาที่1เสร็จทีนี้เรามาหาขาที่2นะครับ ส่วนขาที่2เราก็ทำการเช็คระยะดิ่งให้ได้เหมือนกับขาที่1แล้วก็ทำการล็อกขาเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการตีแบบพร้อมที่จะเทคอนกรีต เมื่อเราทำการเทคอนกรีตเสร็จเราก็จะทิ้งไว้ประมาณสักวัน2วันถึงจะทำการรื้อแบบออกมา แล้วก็จะทำการก่อผนังด้านบนต่ออีกเลยนะครับกับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณหัวหน้าใหญ่ช่างเอกของเรานะครับ ที่ให้เทคนิคและก็ข้อมูลดีๆ เมื่อเราทำการติดตั้งวงกบเสร็จงานก่อผนังก็แล้วเสร็จ งานต่อไปก็จะเป็นงานจับเสียมพร้อมกับงานฉาบ เราก็จะมาพบกันในตอนต่อไปนะครับ กับงานสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์น สำหรับวันนี้เราก็จะขอยุติลงเพียงเท่านี้เราก็จะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ